การแสดงชุดต่อไปเป็นการแสดงจักนะครับศิลปินชื่อดัง นะครับซึ่งเป็นขวัญใจไทยทรงดำของพี่น้องไทยดำทั่วประเทศนะครับชื่อชุดการแสดงว่ามาลัยไทดำขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับชุดการแสดงของศิลปินเทพทูลใจแล้วก็นะครับลูหลานนะครับจากวัดคีรีวงศ์นะครับจังหวัดเพชรบุรีครับ
ประวัติไทยทรงดำหรือไทดำหรือลาวโซ่ง ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ที่เมืองแถนหรือเมืองเดียนเบียนฟูและแถบห้าจังหวัดตอนใต้ของประเทศเวียดนาม เมืองเชียงลุงหรือแคว้นจุไทยสิบสองปันนาประเทศจีน ได้ย้ายถิ่นฐานเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ครั้งที่สองในรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า และในรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกสามครั้ง ครั้งแรกที่ไทยทรงดำอพยพเข้ามาตั้งรกราก คือที่ตำบลท่าแรงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ด้วยความที่ตำบลท่าแรงเป็นที่ลุ่มทำให้น้ำมีมากเกินความจำเป็น ไทยทรงดำจึงต่างแยกย้ายหาที่ทำกินกระจัดกระจายไปอยู่ตามจังหวัดต่างๆเกือบทั่วประเทศ และที่มากที่สุดก็คือ จังหวัดเพชรบุรีราชบุรี สุพรรณบุรีเป็นต้น และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบรมโพธิสมภาร ในทุกยุคทุกรัชกาลให้ไทยทรงดำอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ดุจประหนึ่งสายเลือดเดียวกันกับไทยสยาม จะแตกต่างก็คือ ประเพณีและวัฒนธรรมที่ได้นำมาสืบสานความเป็นไทยทรงดำจนถึงปัจจุบัน พวกเราหมู่ไทยทรงดำทั่วประเทศขอน้อมกราบถวายความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ตราบชั่วกาลนาน
เก็บดาวบนฟ้า มาร้อยมาลัย นำมาคล้องใจ ชาวไทย ทรงดำ สองร้อยปีผ่านสมสารชอกช้ำรีภัยสงครามข้ามถิ่นฐานมา เก็บ ดอกมะลิ มาร้อยมาลัย นำมาคลองให้ ชาวไทยทั่วฟ้า ขอน้อมก้มกราบแด่องค์มหาราชาที่ทรงเมตตาไทยดำรำพัน ทุกปีจัดงานสานใจผูกมิตรรวมมาใกล้ชิดทั่วทิศเขตคา ฝันร้ายได้ผ่านเหตุการณ์ครานั้นมาปัจจุบันเฮานั้นสุขใจ เก็บใจเอาไว้ มาให้ทุกคน ขอมีสุขล้นรอดพ้นโรคภัย ร่วมใจ กลมเกลียวเกี่ยวก้อยกันไป แม้อยู่แสนไกลไม่คลายสัมพันธ์ ครับชื่อเพลงว่า มาลัยไทดำนะฮะครับเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่ร้อยดวงใจพี่น้องไทยทรงดำของเรา ทุกๆจังหวัดนะแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะฮะให้มาเป็นหนึ่งเดียว รักให้สามัคคี รักชาติพันธุ์ของเราครับผมนะฮะ เก็บ เก็บใจเอาไว้ มาให้ทุกคนขอมีสุขล้น รอดพ้นโรคภัย ร่วมใจ กลมเกลียวเกี่ยวก้อยกันไป แม้อยู่แสนไกล ไม่คลายสัมพันธ์